สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา อัปเดตนะครับ patch นะครับประจำวันที่ 23 นะครับเดือนธันวา เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้นะครับมีอะไรอัพเข้ามาใหม่บ้างนะฮะ หลักๆเลยจะเป็นตัวละครใหม่ใช่ไหม Yamakaze sp นะฮะ ค่อนข้างแจ่ม โอ้โห เก่งหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ยังไม่ดู skill นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มยันกันอู้ได้1ใบทุกคน แจก rate เหมือนเดิมปกตินะ50ใบ ได้จะได้เพิ่ม5ใบ ผมคิดว่าวันนี้เราน่าจะได้โอ้50ใบพอดีเลยมั้งเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปดูกิจกรรมอื่นๆก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยมาสุ่มยันกัน หลักๆนะฮะ อันนี้คืออะไร ภาพโอเค ภาพประกอบนะฮะไม่มีอะไรมากอันนี้คือน่าจะเป็นกิจกรรมของ Yamakaze หรือเปล่า เป็นกิจกรรมจริงๆด้วยเดี๋ยวเอาไว้เราค่อยมาว่ากัน ในส่วนนี้นะครับน่าจะเป็นตีบอสอะ ตีบอสเก็บคะแนนนะ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร จึ๊บ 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 มีระยะเวลาตามวันด้วย โอเค เข้าใจแล้วฮะ ต่อไปนะครับเป็น อ้าวกิจกรรม ไอ้รูปปั้นหินอีกแล้วผมเรียกว่ารูปปั้นหินนะ <laughs> ผมชอบกิจกรรมนี้มากเพราะว่ามันแจกเยอะนะฮะ ซื้อก่อนเลยจัดไป1จอกจึ๊บ ซื้อ นี้นะครับซื้อทุกอย่าง หยก100ซื้อ ถ้าเรามีเงินมีทรัพยากรเราก็ทำอะไรก็ได้ที่ผมชอบกิจกรรมนี้มากเพราะว่า นี่ได้บัตร skin ฟรีนะครับ ค่อนข้างแจ่ม วันพรุ่งนี้มีอะไร มีบัตร skin โอ้โหมีของเยอะเลยอะดีนะผมสะสมไปเยอะ ผมมีเหรียญมาเยอะมากเลยอะ เนี่ย เหรียญแบบ เยอะเยอะนะคือผมมีไอเหรียญไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเกียรติยศปะ เนี่ยเดี๋ยวนะ 3,600นะครับเมื่อกี้ซื้อไปละจาก 4,500 หรือ 3,600 หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะ ไปสุ่มยันกันดีกว่านะครับ วันที่เรารอคอย มี26ใบละ กับ 2,822 หยก <laughs> นะ ผมว่าจะเก็บไอ้800อาจจะเก็บเอาไว้ เพื่อจะ รอให้มันครบ 1,000 หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงว่ามีวิธีได้รับอีก100หยกไหมแบบง่ายๆดูแล้วน่าจะไม่มีนะ ไม่มี quest ไม่มีอะไรเลย มีแต่เสียตังค์ <laughs> ผมจะหายังไงดีอีก100หยก ยากอยู่นะ น่าจะไม่มีวิธีแล้วครับ นอกจากจะต้องมีคนส่ง quest มาให้เรา แพ็คนี้ อันนี้อย่าลืมโอ้โหของดีมากเลยนะครับ หยกฟรี ปิ๊ง โอ้โห คือเหมือนกับการซื้อไปเรื่อยๆป่ะ อ่ะ อะไรที่เรามีแล้วก็ซื้อไปก่อน อุ้ย 12 หยก โห ของดีมากเลยอ่ะ อันนี้คืออะไร มีตมะ6ดาว 12 เม็ด ตกละเม็ดละ3บาทฮะ คุ้มไหมก็ อุ้ย ผมว่ามันคุ้มอ่ะ ซื้อ อันนี้คือ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เศษ 12 เฮ้ย มันถูกมากเลยนะ ผมว่าควรซื้อนะ แพ็คเนี้ย อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่อันเนี้ย ถูกมากเลยนะ 12 เศษ 36 บาท 12 เศษ ประหยัดเวลาขึ้นได้เยอะเลยนะฮะ ก็เอามองง่ายๆก็คือเหมือนกับเอาเงินซื้อเวลานะครับ ประหยัดไปเยอะเลย ครึ่งหนึ่งของลูกหนึ่งเลยอะ ผมว่าแจ่มนะ ถ้ามีก็ซื้อนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่น่าจะได้ อุ๊ย โอ้โห วันนี้เป็นวันของเราจริงๆเลยทุกคน ดวงแบบมาขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าหมดดวงหมดกับไอ้สุ่มพวกนี้ไปหมดแล้วนะ ผมว่าน่าจะได้ประมาณ 50 ใบพอดีนะครับ ที่ผมจะเก็บไว้ โอเค ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ทีหลังเนาะ ไปจัดเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวทุกคนรอนาน ซื้อ 2,000 ผมจะได้ 22 ใบ เป็น 50 ใบพอดีนะครับ เพราะงั้นวันนี้ผมเปิด 50 ใบพอ อีก 800 ผมจะเก็บต่อไปก่อนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคปะ จัดเลยดีกว่านะครับ Yamakaze ตัวที่ผมอยากจะได้ คินาระ โกเซน อันดน แม่งู <laughs> 4 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ Yamakaze ช่างมันก่อนนะครับ โอเค จัดไป S R ค่อนข้างแบบขลังๆนิดนึง ขลังๆ เรียกน้ำย่อย ผมรู้สึกว่าวันนี้แบบเหมือนคินาระจะมาหายังไงก็ไม่รู้ มันบอกไม่ถูกอะ แต่ว่าไอ้ใน4ตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ย เหมือนจะมีลางว่ามันจะมาหาผมแบบ ยังบอกไม่ถูก ฮะ โอทาเกะ ผมลืมโอทาเกะไปได้ยังไงเนี่ย ตัวที่5 มันเป็นตัวที่ผมอยากได้มาตลอด ทำไมผมถึงลืมมันไปได้นะ ตั้งแต่แบบเห็นน้องคินนี่ อุ๊ย ตัวอะไรมา โอ้โห ทาคิ มาทำไมอะลูก ผมย่อยไปแบบ โอ้ย
限りなき夜に酔いし。
เสียขวัญหมดเลย โอ้โห เรียบร้อย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เซ็งกับทากิจริงๆเลย ต่อไปเป็น S P บ้างนะครับ เผื่อแม่งูอันดนโอทาเกะอะไรอย่างนี้จะมานะฮะ <laughs> คือเราก็เกลือมาเยอะแล้วเนาะ มันจะออกในแพ็คแรกก็ไม่แปลกอะ เพราะว่าผมก็เกลือไป 70-80 ใบนะ ก่อนหน้านี้ โอนิกิริ SSR โอ้โห โล่ง นึกว่า SP แล้ว SP ออกเครื่องเลยนะเนี่ย ของใครเนี่ย เพื่อนด้วย ครับ ดูกันว่า 50 ใบเนี่ย จะได้กี่ตัว ยังไงซะ ขอคินาระตัวเดียวพอ ขอ support ตัวเดียว คินาระตัวอื่นช่างมัน คินาระโอทาเกะ 2 ตัวนี้ ตัวใดตัวหนึ่งต้องมา ที่เหลือไม่มาไม่ว่า แต่2ตัวนี้ต้องมา นะฮะ อ่ะ พิมพ์เป็นชื่อช่องแล้วกัน M E R C โอเค 30 ใบแล้วนะฮะ มาไหมอุ้ยได้3ดาว โอ้โห3ดาว2ตัวติดเลย 3ตัวเปล่า โอ้โห 4ดาวออกสักตัวหนึ่งไหม เผื่อจะโชคดี ใครได้อะไร โอทาเกะ SSR อีกแล้ว อือหือ ความเกลือนี้ โอ้โห 30 ใบผ่านไปแล้วนะฮะ ได้ตัวเดียวเองอะ ดูรู้สึกว่า จะมีแบบในนิดๆว่ารอบนี้เราจะได้แบบแค่นี้หรือเปล่า <laughs> จะได้แค่ตัวเดียวหรือเปล่า <laughs> อ่ะ ต่อเลยครับ A F แล้วก็ K ชื่อช่องมาขนาดนี้แล้ว น้องๆต้องมาแล้วแหละ5ตัวนั้นอะ เลทมีอยู่จริงไหม 3ดาวอีกแล้ว อุ้ยผมได้3ดาวบ่อยมากเลยนะ หรือว่าเราจะมีดวงกับ3ดาว น้องปู คิดถึงแน่เลย ไม่ได้เล่นนาน <laughs> มาไหม ไม่ออกจริงดิ ไม่มาจริงดิ เฮ้ย เกลือเกินไปแล้วนะ โหตาม rate บ้างไม่ได้เหรอ สุดท้ายแล้วหมดไป40แล้วทุกคน40ได้1ตัวปกติ rate ของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณ50ใบ1ตัวนะ นี่คือได้มา1ตัวก็ถือว่า เขาเรียกว่าเท่าทุนนะครับ เท่าทุนอยู่ จัดไป ขอให้ออกหน่อยรอบเนี้ย สักตัวหนึ่งโอ้โหตัวนี้ เอฟเฟกต์อลังการเกิน ดีนะที่แบบหางมันแบบไม่ได้อลังการมากแต่เอฟเฟกต์การอัญเชิญเนี่ยอลังการ ถ้าหางมันดูแบบทำมาได้อลังการกว่านี้ผมว่ามันเป็น SSR ได้เลย <laughs> เนี่ยดูดิโอ้โหดูดิหางมันแบบธรรมดาธรรมดา ถ้าหางมันสวยกว่านี้นะ ผมว่าอลังการเลย เรียบร้อยครับเกลือ โอ้โหขึ้นมา 4% ละ สรุปแล้วก็ ต้องเปิดเพิ่มอีก5ใบนะ55ใบแล้วกันทุกคน ถือว่าคลิปนี้แถมนะครับอีก5ใบ เผื่อจะแบบออกอะไรอย่างเงี้ยไอ้5ตัวนั้นจะออกอะไรเงี้ย แต่ว่า rate ตราบใดที่ rate ยังไม่ครบเนี่ยอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับหาของมาหมุนต่อสุ่มต่อสุ่มต่อเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ได้ โอ้โหน้องคุโระมาว่ะ มีของย่อยอีกแล้วผมจะย่อยทาคีดีไหมเนี่ย รู้สึกว่า ทาคีไม่ค่อยได้ใช้เลย ชืบ ผมไม่มีทาคีไง ผมย่อยไป 2-3 รอบละ ไม่มาจริงดิ เฮ้ย ไม่มาจริงดิ ใบสุดท้าย แต่ว่าเรายังเหลือเศษ2 ทับ 3ที่ตัวแบบ ที่จะสุ่มได้โอ้เกลือ เกลือทุกคน ก็สรุปเลยนะครับว่าเกลือ แต่ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยเราก็ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะฮะ ไหนไปย่อยก่อน ซื้ออีผมย่อยทากิซื้อมาดำดีไหมเนี่ย <laughs> ย่อยทากิซื้อมาดำดีไหมเนี่ย ทำไมมีความรู้สึกว่า อยากจะย่อยทากิจังเลย จืบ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  ย่อยไปให้หมด พวกเกลือทั้งหลาย มีแต่เกลือเกลือ800ตัวซ้ำตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้900 1,200 เอ้ากำขาดเหรอทุกคนอ่ะ ย่อยดีไหม 1,200 รวมพวกนี้อุ้ยใกล้จะ 1,500 แล้วอ่ะ อีกสักตัวหนึ่งตัวไหนดี ตัวไหนดีอูเมะดีไหม แต่อูเมะมันจะปรับมาใหม่นี่เนาะ แต่แมงมุมเราก็ยังไม่เต็มนะ อูเมะก็ได้ ที่เหลือเก็บไว้ โอเค ซื้อมาดำนะครับ <laughs> ช่วงนี้ขาดแคลนมาดำนะครับ ขาดแคลนอย่างสูง เพราะว่าเราจะปั้นตัวละครใหม่ ตอนนี้ตัวละครเราก็ขาด เดี๋ยวเราต้องได้เวลาสุ่มยันแตกหักเหมือนกันละ นะ มาขอ skill 2 กับ 3 5สักอันนึงเนี่ย ขอเลเวล5หน่อยได้ไหม ขอ5สักอันนึง ปึ๊บ อู่5จริงด้วย skill ไหนอะ อุ้ย skill นี้5ว่ะ ดีปะ น่าจะดีนะ โอ้โห10เศษมาว่ะทุกคน โอเคครับ ก็สรุปเลยว่าเกลือนะฮะ เกลือแต่ก็อย่างน้อยได้มาปลอบใจตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อน ทาคิผมแบบตอนนี้ผมไม่มีสักตัวไง คิดอยู่ว่าจะเก็บไว้ก่อนดีไหมเผื่ออนาคตได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นก็ค่อยย่อยแล้วกันเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว สำหรับกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุปแยกอีกทีหนึ่งหลังจากรวบรวมข้อมูลมาให้ทุกคนแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว ว่าจะเล่นไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวค่อยๆศึกษาไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน ครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ